สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Mega Ma Channel นะครับ หลังจากที่ผมได้ไปเล่นต่อมานะครับ จนทำให้ผมปลดล็อกอุลตร้าแมน2ตัวนี้แล้วก็สัตว์ประหลาด3ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของเนื้อเรื่องเกมนี้ผมน่าจะไม่ได้เล่นแล้วครับ เพราะว่าผมไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนนะ เรื่องอุลตร้าแมนเน็กซัสอ่ะอาจจะให้ข้อมูลที่ผิดก็เลยขอไม่เล่นดีกว่านะ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ บอกว่าให้ผมลองกดปุ่มต่อยกับปุ่มเตะพร้อมกัน มันจะเป็นท่าพิเศษนะฮะเดี๋ยวลองดูนะ วันนี้เราเล่นของตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ชื่ออะไรนะ The Next มะ มา เท่นะผมว่าเท่ผมอยากได้ตัวนั้นมากกว่าไอ้เน็กซัสร่างแรก สีดำอ่ะผมว่ามันเท่ดี นี่ จะมาจงมาจับอะไรไร้สาระจะมาจับอะไรไร้สาระ ขอไปเสียงคีย์บอร์ดนะครับช่วงนี้คลิปอาจจะอัพช้าหน่อยนะพอดี ใกล้สอบแล้วเดี๋ยวจะปิดเทอมแล้วจะมีเวลาทำมากกว่านี้ฮะ ไม่ได้กินหรอกนี่อ๋อนั่นจะเป็นท่าแบบนี้ ถ้ากดสองปุ่มพร้อมกันจะเป็นท่าเหมือนตู้ไก่ เตะปากมาเตะปากมา เฮ้ย โอ้โห เกลียดการกาดกันของมันมากเลย ประหลาดมันจะมีพวกโล่นะฮะถ้าไม่ตายไปกิน หาท่าชาร์จเหมือน ดูว่าเลสตอมนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่รู้ชื่ออะไร ขออภัยเสียงเด็กแว้นครับน่ารำคาญมากครับแถวบ้านผม ขนาดปิดประตูปิดหน้าต่างยังได้ยินเสียงมันทะลุเข้ามาเลย ตัวที่สองนะครับ ประหลาดอีกแล้ว อะไรเราเอาไง อย่างเท่อย่างเท่โอ้เล่นง่ายขึ้นเยอะ นี่ ไง นี่ไงนี่ไง จับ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  โอ้จะไปนั่นอะไรกันนักหนาเนาะ จะไปนั่นอะไรกันนักหนาเนาะ ไอ้ ถ้าเรากดต่อยกับเตะแล้วไปข้างหลังพร้อมกันจะเป็นท่า โอ้มันดังขึ้น นี่นี่ นี่ ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็ตายไปซะ นี่ บึ้มไปซะไอ้หนู ลำแสงของพี่ อย่างเท่ เหมือนจูเนสไอ้ธรรมดาเลยจูเนสสีแดง นะครับตัวที่3ไอ้ปูอีกแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย แย่แล้ว โอ้ย นี่ไงนี่ไงเล่นนักเหรอ เล่นนักเหรอ เล่นนักเหรอฮะ นี่ไงอุ้ย นี่ไง นี่ไงท่าที่สองมั่งท่าอะไร จะบินเพื่อ ก็เท่นะมันก็คือท่านี้ไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้ อะไรอะไร ช้อนลงมาช้อน ไร้สาระเอาอีกรอบ นะแบบใสๆ เท่จริง มาครับตัวที่4ขออภัยครับเสียงเด็กแว้นเยอะนิดนึง part นี้อาจจะอุดมไปด้วยเสียงรถแข่งของพวกแก๊งเด็กแว้นนะฮะ ทำใจครับไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง แถวบ้านผมอยู่ใกล้พวกโรงเรียนมัธยมด้วย อุ้ยอุ้ยนะดีนะกันได้ไม่งั้นเจ็บไปแล้วตัวนี้ค่อนข้างจะสู้ยากนิดนึงครับ อะไร เอาไปกิน โอ้ยจะแว้นอะไรกันนักหนาเนาะ แว้นกันเหลือเกินแว้นกันเหลือเกิน ไม่มีทางไม่มีทาง ไอ้ ลงมาชาร์จมาเนียนชาร์จ นี่ เฮ้ย เกือบ โอ้ยกะจะปล่อยลำแสงสักหน่อย โอ้ยจะแว้นเข้าใหม่ จะรำคาญเสียงแว้นเนี่ยผมจะพยายามตัดออกให้ แว้นกันระงมครับ สำหรับตัวนี้ผมว่าเท่นะรอบสุดท้ายครับ เฮ้ย ชอบบินหนี มาดิ อะไรอะไร อะไร อะไรอะไรอะไร เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้แลกกัน อืมอย่างแรง นี่ น้ำมันตายไปกิน ชาร์จลำแสงคาด ท่ามันเท่จริง ตายตาย โอเคครับเจอกันภาคต่อไปครับ
窓を開けて小さくつぶやいた。 How are you? 誰もいない部屋で一人。